สวัสดีเจ้า บ้านแผลเป็นเหมือนบ้านสมศรีพ่อง <laughs> ตอนหัวค่ำก่อนไปนอนสมศรีกะล้างแล้วเรียบร้อยหมดนะ จะมียังแจ้ไปเลย พร้อมเจ้าตื่นขึ้นมาเต็มหมดอะ <laughs> บ้านไผเป็นพ่อง เพราะว่าคุณสามีกินคืน แกกินเสร็จแล้วแกก็ไปแจ่แจ่แจ่ทิ้งไว้ แต่ก่อนมีเครื่องล้างจานจ้ะ มันเปลืองไฟเนาะแล้วมันเสียเวลา สมศรีก็เลยเอาออกขว้างเนี่ย <laughs> เอาเฮือไผไฟกับเหมาก็เลยเอาออกไปทิ้ง วันนี้ก็ล้างเองเจ้า ตื่นเจ้ามาสมศรีก็จะล้างถ้วยล้างจานตลอด เพราะว่าคุณสามีกินตอนกลางคืน เสร็จแล้วสมศรีก็จะมาตำหนุนเนาะ วันนี้วันปากปี จะแกงก็แกงไปแล้ววันนั้นแล้วเนาะ วันนี้ตำเราก็แล้วกัน <laughs> หนุนกระป๋องนี่ร้อยเก้าห้าบาทเจ้า สมศรีก็จะต้มมดนี่แหละ เอากลิ่นกระป๋องมันออกเนาะ เสร็จแล้วก็มาทอด มาทอดกากหมูเจ้า อันนี้คือมันหมูเนาะ สมศรีก็เอาเกลือใส่ แล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปนิดนึง ใส่ตอนที่มันร้อนนี่นะ อืม แล้วก็กวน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  เดี๋ยวมันจะติดกระทะเนาะ กวนสักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว หมอกมันเหลืองน้อยๆนี่แหละ เราก็จะปิดแก๊ส หรือว่าปิดไฟก่อนเนาะ แล้วเราก็ออกไว้ต่างหาก คือมันเย็นสักแป๊บหนึ่งเจ้า เดี๋ยวเราจะมาทอดให้ใหม่ หลังจากนี้เราก็จะมาตำหนุนกันเจ้า พัก พักกากหมูให้มันเย็นก่อนเนาะ อันนี้เรามาตำหนุน สมศรีก็ใส่ข่า หอม หอมก็คือกระเทียมเนาะ แล้วก็พริกป่นเจ้า บ้านสมศรีจะใส่พริกป่นเอาเนาะ แล้วก็ใส่หนุนลงไปเลยเจ้า ตำมันเรียกแล้วก็ใส่หนุน เพราะสมศรีมีพริกป่นมาจากเมืองไทยแล้วนะ อยากจะคั่วที่นี่แหมก็เลยใจพริกป่นเอาเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำห้า ใส่ชูรส ใส่รสดีแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วตำหนุน เดี๋ยวเราจะพัดน้ำมันทีหลัง หลังจากตำหนุนเสร็จแล้ว อันนี้ได้เวลาเราก็มาทอดกากหมูต่อเจ้า กากหมูที่เราปิดไฟตะกี้เนาะ เราก็มาทอดให้มันกรอบละครับเนี่ย ทอดไปเรื่อยๆเจ้า ถ้าไผทอดมันกรอบ มาฟอสมศรีนี่เด้อ เนี่ยตามสมศรีแล้วมันต้องกรอบเจ้า ทอดกากหมูเสร็จแล้วเราก็เอาหม้อมาตักน้ำมันใส่ กำลังจะพัด ตำหนุนแล้วเจ้า พัดน้ำมันเห็นน้อยเนาะแต่สมศรีจะใส่กากหมูลงไปเนาะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เสร็จแล้วสมศรีก็ใส่หอมป้อมเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ตำมะหนุน จากนั้นเราก็จะมาสมศรีก็ยังไม่ได้ย่างเลยนะ <laughs> มาทำเค้กคือคุณสามีกันเจ้าทำเนี่ยเค้กรังผึ้ง ขนมรังผึ้งหรือว่าวาฟเฟิลของฝรั่งเนาะ อันนี้ก็ใส่น้ำตาล ตีไข่ไข่ขาวไข่แดงแยกเนาะ แล้วก็ตี ทำตามนี้เลยเด้อเจ้าใครอยากได้สูตรได้จะลงให้ อันนี้ของฝรั่งมันต้องใส่กะทิ ถ้าของคนไทยจะใส่กะทิจะก่อน ขนมรังผึ้งหรือว่าขนมวาฟเฟิล ของฝรั่งมันจะไม่ใส่กะทิ สมศรีก็จะใส่แป้งลงไปเลยเจ้า ตีน้ำตาลกับไข่ให้ ให้แตกแล้วก็ ให้น้ำตาลละลายแล้วก็ใส่แป้งลงไป สมศรีจำตวงนะเพราะสมศรี ทำบ่อยแล้วนะมันจะว่าทำบ่อยอ่ะ เคยทำมาแล้วเนาะหูแล้วว่าจะต้องใส่อย่างไรเนี่ย นี่มันได้ทำมาเมินแล้ว วันนี้ก็เลยกลัวลืมจะอย่างแอมอย่างกับพูดจะอย่างให้คุณสามีกิน ก็เลย มาย่านี่ให้เจ้า มันง่ายตัวสมศรีก็ใส่นมลงไปเนาะ ก็อย่างที่บอกบ้านเฮามันจะใส่กะทิจะก่อแต่ของฝรั่งมันจะใส่นม แล้วก็ใส่เนย แต่สมศรีมีเนย สมศรีก็เลยใส่น้ำมันแทนเจ้า เมื่อลำได้ยาขนมอันเนี้ย ใส่ผงฟูสมศรีก็ใส่ไปแล้วเนาะ ใส่เกลือใส่ผงฟู อันนี้ไข่ขาวตี ตีกับน้ำตาล กับ เบกกิ้งโซดานิดนึง อืม ตีให้มันตั้งยอด เสร็จแล้วก็เอามาใส่ในไข่ มาใส่แหมถ้วยหนึ่งเจ้า มากวนๆให้มันเข้ากัน สมศรีก็จะย่าน้อยเดียวเนาะ เพราะคุณสามีกินคนเดียว ของฝรั่งประจำมีไส้จะมีหยังประจำใส่ข้าวพงข้าวโพดอย่างคนไทยนะ คนไทย คนไทยจะใส่สปะ อืม อันนี้มันห่อนแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใจเมินละน้ำมัน พอสีถ้ามันจะแห้ง เอ่อ เนยแตกกับมี มีแต่เนยผสมน้ำ เดี๋ยวมันจะติด กว่ามันติดอะละ <laughs> มันต้องติดแน่ๆเลยล่ะ ติดตีตีตีอบนี่นะ พอมันได้เนี่ยเมินละ สมศรีได้น้ำมันทาตัวฮะ มันก็ติดแต่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับคุณสามีตอนเจ้า ก็นี่ก็อยากกินให้สามีก็เสร็จแล้วเนาะ ตำหนุนก็เสร็จแล้ว มากินข้าวกันเลยเจ้า <laughs> มาที่ตำหนุน <laughs> เสร็จแล้วเจ้า ตำหนุน กากหมู กากหมูสมศรีทำเองเนาะ อร่อยกว่า กรอบด้วยนะ หวานปากปี อีกะเป็นว่า <laughs> ตำหนุนเจ้า มากินข้าวตวยกั๋นบ้านแพ้แก้มหนุนฟอง สมศรีตำเอาไปเนี่ย ใส่หอมป้อมเห็นว่า เหมาะ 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 ตำหนุนเนี่ย What do you want? คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า